โอเค สาม สอง หนึ่ง คลิปนี้ผมจะมาแชร์ setting นะครับ เอ่อ setting ที่ผมใช้อยู่ก็ก็ปรับแต่งมาจาก เอ่อ เกมเมอร์ของต่างประเทศ ซึ่งผมก็ดูหลายคลิปอยู่ ผมก็ปรับใช้ตามเกมเมอร์ของต่างประเทศเลยนะครับ ทั้งภาพแล้วก็สี มาดูภาพกันก่อน Display นี้รู้สึกไม่ได้ปรับอะไร ไม่ปรับอะปรับ Wide สิบหกต่อเก้า ส่วน Quality ผม Render ครับ หนึ่งร้อย แล้วก็ Sharpening ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่จะปิดปิด off ก็ได้ ถ้าคอม ถ้าคิดว่าคอมไม่ไม่แรงมากผมคอมผมกลางๆ ก็ใช้ตัวนี้แหละว่าดีสุดละ ต่อมา Anti Aliasing จริงๆ อันนี้ผมใช้ตัวนี้นะครับ ผมใช้ตัวนี้ เมื่อกี้เพิ่งปรับไป แล้วก็ Anti Aliasing นะครับ ปรับเป็น normal Video Video Memory Scale ปรับไว้ แปดสิบห้า จะปรับร้อยก็ได้นะ ผมว่า แปดสิบห้า นี้พอดีละ Texture นะครับ very low low ทุกอย่างว่าปรับปรับ high ไปแล้วมันรู้สึกว่าดูยากเกินไป มันมองยากมาก มันสวยเกินไปอ่ะ อืม ใช่ low very low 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 แล้วก็ low นะครับ อันนี้เป็นเป็น short แต่ particle particle นี่ผมใช้ high นะ เวลาเวลาใช้ low รู้สึกว่าไอแสงแบบเนี้ย มันจะบัง บังมิดเลย บังไม่เห็นคนด้วยซ้ำต้องใช้เป็น high แล้วก็ particle quality level ใช้เป็น very low นะครับ เอ๊ะ อะไรเนี่ย bullet อ๋อ รอยกระสุน รอยกระสุนผมปิด off ไว้ ก็ถ้าบอกจริงๆ ก็ไม่ไม่มีเวลาไปดูแล้วครับจริงๆนะ แล้วก็อะไรเนี่ย persistent persistent ผมก็ปิด off ไว้นะ แล้วก็ shader quality low นะครับ tessellation off เออ อันนี้มันไม่ขึ้นมาให้ ช่างมันเถอะ on demand ผมก็ใช้ off ปิดไว้ปิดไว้เลย streaming ไม่ไม่เกี่ยว ปิดไว้ ปิดไว้มันมันคู่กันปะอ๋อไม่หรอก ปิดไว้ แล้วก็ volume นะ volume quality ก็ low อันนี้ก็ Physics เหรอ Physics Quality off แล้วก็ Water Acoustic ก็ off ไว้เหมือนกัน ก็ Shadow Map ก็คือเงานะครับ เอาผม low แล้วก็ Screen Space Shadow off Spot Shadow low นะครับ Spot Cage ผม medium จะปรับ low ก็ได้นะครับ แล้วก็ Particle Lighting ก็ปรับ
Ultra One, your squad is scattered.
low
Sticking together will help you survive.
แล้วก็ Ambient Ambient ใช่ไหม ผมผมปรับ low ไว้ ต่อมา Screen Space off แล้วก็ Static low นะครับ แล้วก็ Weather Weather นี่จะเป็นฝุ่นหรือเปล่า Weather Grid Volume ไม่แน่ใจนะผมแปลแปลไม่ค่อย แปลไม่ได้นะครับ อ่านได้แต่แปลไม่ได้
Ultra One, activity is increasing near your location.
ปรับ low นะครับ
Stay alert.
แล้วก็ Depth of Field off แล้วก็ World Motion Blur ผมก็ off ไว้นะครับ ถ้าเปิดนี้จะอ้วกลายตานะครับ เห็นไหมมุมขวาจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเปิดไว้ ลายตาแน่นอน แล้วก็ Weapon Motion Blur ครับปิดไว้เหมือนกัน อันนี้รู้สึกว่าจะเล็งหรือเปล่าอ๋อเป็นที่ปืนเหรอ โอเค แล้วก็ Film Grain ครับ ศูนย์จุดสองห้า ต่อไปนะ View Field of View ผมใช้ ร้อยสิบห้า นะครับ จะปรับปรับปรับ max ก็ได้แล้วแต่แต่แต่ความถนัด แล้วก็ เอ ดี เอส Field of View คือถ้าเราใช้เป็นใช้เป็นแรกครับ เป้ามันจะดูใหญ่ใช่ไหมจอมันก็ดูใหญ่ แต่จะใช้ Affected เนี่ยตัวที่สองเป้ามันจะดูเล็ก แล้วสิ่งแวดล้อมรอบข้างนี่มันมันมันจะชัดกว่าเดี๋ยวปะต่อมา Weapon Field of View อันนี้ผมก็เป็น Wide นะครับ ถ้าเป็น Narrow ก็อยู่ฝั่งซ้าย ถ้าเป็น Wide อยู่ฝั่งขวา ถ้าฝั่งขวามันรู้สึกว่าแบบ มันมุมมองมันดูไกลอ่ะใช่ไหม Third Third ผมไม่เล่นนะครับผม Vehicle Field of View ผมก็ Wide นะครับ จะได้เห็นรถ จะได้เห็นแบบ เวลาเราขับรถมันจะเป็น third ใช่ไหม แล้วมันจะมองได้ไกล ก็ปรับไว้นะครับ ไว้สองก็ได้ มีประโยชน์ แค่นี้แหละ Field แล้วก็สีนะครับ เรื่องสีนี่โอ้โห บอกเลย สีมาที่เอ่อ color customization กดเข้าไปนะครับ operator ตัวนี้ Interface แล้วก็ สี on ไปก่อน ครับ เห็นไหมสีมันดูแบบจืดๆใช่ไหม สูสีมันดูซีดยังไงอะ แต่พอมาปรับสี ตามที่ผมปรับแล้วนะที่ผมปรับไว้อะ เดี๋ยววะตัวนี้ ปรับไปที่ filter two นะครับ ตัวนี้แล้วก็โบ เหมือนเดิม ร้อย ส่วนพวกนี้ก็เป็นเรื่อง ping นะมั้งจำไม่ผิด filter อ๋อถ้าเราถ้าเราไม่ได้ปรับอะไรมันจะอยู่อย่างนี้เอง แล้วก็ไป filter two ก็หนึ่งร้อยเลย ไปแล้วก็โบ โอเคดูดูสีนะครับนี่ สดใสขึ้นมาแบบแดงแดงแป๊ดเลย ของแดงนี่มันช่าง อยู่ไกลก็เห็นนะบอกเลย <laughs> โอเคครับ คลิป setting ของผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจไปต่อ จริงๆก็ทำเรื่อยๆนะครับวันไหนมีไฟก็อัดคลิปลง ขอบคุณที่รับชมนะครับ